ศึกชูเจริญมวยไทยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับรองคู่เอกของรายการครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน หกสิบ กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับมาดูสุรชัยนายกสัญญาคนนี้ครับ เจอกับทางด้านของเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์คนนี้ครับรูปร่างสูงยาวกำลังหนุ่มกำลังสด สุรชัยนี่จากบุรีรัมย์นะครับ หรือว่าเจ้าซุปเปอร์ท็อปสอประสบโชคเดิมครับ เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็มีที่บอกว่าสองภาคก็คือ คุณพ่อคุณแม่แหละครับ มาจากใต้แล้วก็อีสานครับ ส่วนสุรชัยนี่อีสานแท้ๆ เจอเข่าซ้ายของเพชรสองภาค ออกแข้งซ้ายครับผู้พันโดมให้การสนับสนุนนะครับงัดศอกซ้ายครับทางด้านของเจ้าเพชรสองภาค โอ้โหดักแทงเข่าซ้ายครับ โตขึ้นเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นครับแต่ก่อนนี้ได้ยาวอย่างเดียวครับเพชรสองภาค อย่างอื่นไม่มีครับยาวโคลงเคลงครับเรี่ยวแรงไม่เยอะณปัจจุบันครับโตเป็นหนุ่มครับ หัวใจกล้าแกร่งขึ้น เรียกว่าธาตุมวยมีมากขึ้น เจ็บมาเยอะโดนมาเยอะครับรู้แล้วครับว่าชกยังไงให้ชนะ เพราะว่าถ้าเกิดซ้อมมวยแบบหน่อมแนมนะครับ ซ้อมแบบแหมให้มันหมดไปวันๆหนึ่ง ขึ้นไปโดนเขาเตะตายครับ เพราะฉะนั้นน้องๆนักมวยนี่ก็ต้องคิดให้จงหนักเลยนะครับว่าถ้าเกิดจะเอาดีวิชาชีพนี้นี่เราต้องชนะใจตัวเองก่อนครับ บางทีซ้อมมันเหนื่อยแต่ว่ามันต้องเอาให้ทะลุครับ ยิ่งเหนื่อยยิ่งต้องอัดอัดอัดเข้าไปครับต้องสู้ครับ เพราะว่ากีฬาปะทะแบบนี้ ซ้อมไม่หนักไม่ได้ สุรชัยนี่เก๋ากว่าเยอะครับ เจาะยางครับสุรชัยยกสามนะครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่สุรชัยต่อ ห้าสี่ ครับ เน้นไปที่ช่วงล่าง อาหมดยกที่สามครับ ฟอร์มล่าสุดของสุรชัยก็ เป็นฝ่ายชนะคะแนนซันโตสเกียรติ เกียรติลำปางนะครับเกียรติศักดิ์ลำปางครับที่ลำปางนะครับ แล้วก็ชนะศักดิ์มงคลเคซ่ายิมครับ ส่วนด้านของเจ้าเพชรสองภาคครับ ก็แพ้น็อกยกสี่เดชศักดามาแพ้น็อกยกสามชัยสจต้อยแปดริ้วและล่าสุดมาแจ้งเกิดชนะคะแนนแสนวังชัย เจ เอส พี แบบพลิกล็อก แทงเข่าขวาเจอหมัดของสุรชัยครับ เนี่ยครับหมัดคืนด้วยหมัดออกแข้งซ้ายครับถีบขวาครับเพชรสองภาค งัดศอกครับ แทงหน้าขาครับสุรชัยครับ ถีบซ้ายไปครับเพชรสองภาค คนละเข่าครับ ขอแข้งซ้ายครับ เจาะยางครับสุรชัย นี่ก็แหมพักรักษาเนื้อรักษาตัวครับ คือชกบ่อยๆร่างกายมันกรอบครับแพ้บ่อย ก็หยุดไปนานครับกลับมานี่กลับมาโชว์ฟอร์มสวยด้วย โน่นแหละครับลูกพี่ครับบ่าววีครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องแชมป์ใจเพชร ลูกพี่ของเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ เจาะยางครับ แล้วก็ เตะขอบกางเกง ตั้งแขนแทงหน้าขาแทงคืนครับ โอ้หมัดกับเข่า ถีบซ้ายครับเพชรสองภาค แข้งขวาครับ เอาสายหลุดครับเจอเจาะยางครับ ย้ำไปที่เดิมครับ หมัดขวาครับสุรชัย แทงเข่าซ้ายเจอหมัดขวาของสุรชัยหมัดขวาครับสุรชัยครับ มาหลากหลายแล้วครับข้างบนก็มีหมัดข้างล่างก็มีเจาะยางครับ แทงเข่าซ้ายครับสุรชัย เข่าก็สู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสุรชัยเองก็เป็นมวยเข่าโดยอาชีพ ถีบซ้ายเพชรสองภาค ออกแข้งซ้ายนี่ยกนี้นี่ปล่อยตัวมานี่เรื่องของราคาต่อรองนี่อยู่ที่ทางด้านของ เจ้า เพชรสองภาคนะครับ อ้าวอุ้ยชุดใหญ่เกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนแข้งขวาครับมีอาการครับ มีอาการครับ ออกอาการให้เห็นนะดูครับอุ้ยออกอาการให้เห็นครับออกอาการสะดุ้งครับเลยโดนย้ำไปที่เดิมกรรมการเอ้าไม่นับครับไม่นับแทงเข่าซ้ายไป ดันเจาะยางครับสุรชัยเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเจาะยางครับ อืมวิกฤตแล้วนะครับเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ เจอแข้งขวาของสุรชัยครับเพชรสองภาคโต้คืนด้วยแข้ง โอ้ยต้องทิ้งตัวครับ ทิ้งตัวครับเอาไงดีครับ เอาไงดีแหมพี่เลี้ยงจะขึ้นมาแล้วขึ้นมากระตุ้นครับอ้าวนักมวยสู้ครับ นักมวยสู้ หมดยกครับอืมคุณพระราคังช่วยจริงๆครับดูภาพช้าๆครับนี่ครับโอ้โหดอกสุดท้ายครับมันเต็มๆครับ โอ้โหดูครับ แม่แข้งครับแข้งเจอสะโพกครับ เนี่ยครับชาวต่างชาติขึ้นไปอยู่บนชั้นสองเยอะนะครับ คือราชดำเนินนี่ลิงไซส์นี่ตอนนี้ สองพันห้าร้อย แล้วครับ ลุมพินียัง สองพัน ครับชั้นสองนี่ราชดำเนินนี่ สองพัน ครับลุมพินี หนึ่งพันห้าร้อย หรือยกที่สี่นะครับสุรชัยนี่ยี่สิบเอ็ดครับได้เปรียบ เป็นยกสี่นะครับคุณผู้ชมครับ เจอเหลี่ยมครับแหมหัวทิ่มไป เจาะยางครับ แทงเข่าขวาครับเพชรสองภาค ต้องเอาคืนแหละครับ ต้องเอาคืนแล้วครับ ขวางแทงดีโอ้โหเจอ ลูกนี้ของสุรชัย เจาะยางครับเจอเข่าซ้าย เจาะยางครับทางด้านของสุรชัย เจอเหลี่ยมของสุรชัยอีก กรรมการ ยุติเลยครับ ยุติครับคือแบบ มันเจ็บนะครับเพียงแต่ว่าที่ยืนอยู่ได้เพราะหัวใจแท้ๆเลยครับ แล้วหันไปชูมือให้สุรชัยครับก็ความปลอดภัยสำคัญนะครับไฟหน้ายังว่ากันใหม่ครับทางด้านของเจ้าเพชรสองภาคถ้าเกิดปล่อยให้ชกต่อนี่เด็กไม่ยอมทิ้งตัวอาจจะเจ็บหนักกว่านี้ครับ ร่างกายอาจจะเจ็บหนักระบมมากกว่านี้กว่าจะกลับมาชกได้อาจจะใช้เวลาหลายเดือนครับ อย่างนี้ก็ถือว่าได้พักเร็วครับ เซียนมวยบนล็อกก็เข้าใจครับแบบนี้